ฮาเลลูยา โอชาลาคิริยาลาบะสันตคิริยาลาบะ ซีลาบะยาลาบะสินตคิริยาลาบะสันตคิริยาลาบะ ฮาเลลูยาชินตคิริยาลาบะ ข้าพระองค์อธิษฐาน ร่วมกับจิตวิญญาณของข้าพระองค์ ที่ถูกสร้างใหม่ โดยพระวิญญาณของพระองค์ โดยจิตวิญญาณของข้าพระองค์นี้ วันหนึ่ง ข้าพระองค์จะถูกเปลี่ยนใหม่ และเป็นประชากรสวรรค์ อย่างสมบูรณ์ แต่ในเวลานี้ ความคิด ความรู้สึก และร่างกายของข้าพระองค์ ก็ได้เป็นหนึ่งเดียว กับจิตวิญญาณของข้าพระองค์ ที่จะอธิษฐาน ต่อพระเจ้าพระบิดา ข้าพระองค์แสวงหา น้ำธำรงชีวิต ข้าพระองค์กำลังแสวงหา สิ่งที่ตาของข้าพระองค์ไม่อาจมองเห็น สิ่งที่เกินกว่าที่ข้าพระองค์จะคิด และจินตนาการได้ ข้าพระองค์ไม่รู้ว่านั่นคืออะไร แต่จิตวิญญาณของข้าพระองค์เรียกร้อง ให้ข้าพระองค์เข้ามาแสวงหาพระเจ้า พระองค์จะประทานสิ่งสารพัด ให้กับทุกคนที่ขอต่อพระองค์ จิตวิญญาณของข้าพระองค์ ได้รับการบังเกิดใหม่อย่างสมบูรณ์ แต่ความคิด และการตัดสินใจของข้าพระองค์ กำลังดำเนินไป เรียนรู้ ที่จะรู้จักพระองค์ และเข้าใจถึงอาณาจักรของพระองค์ ข้าพระองค์ไม่อาจเข้าใจได้ ด้วยความคิด ด้วยการวิเคราะห์ ที่มาจากสติปัญญาของข้าพระองค์เอง ข้าแต่พระเจ้า วันนี้ความคิดของข้าพระองค์ ไม่ได้แตกแยกกับจิตวิญญาณของข้าพระองค์เลย เพราะเราปรารถนาสิ่งเดียวกัน คือปรารถนาที่จะนมัสการพระเจ้า ปรารถนาที่จะปฏิบัติพระองค์พระเจ้าค่ะ ปรารถนาที่จะรู้จักพระองค์ ข้าพระองค์ยินดี ที่จะละทิ้ง สิ่งที่ข้าพระองค์เคยใฝ่ฝัน สิ่งที่ทำให้เนื้อหนังของข้าพระองค์นั้นพอใจ เพื่อข้าพระองค์จะได้คว้าอีกสิ่งหนึ่งไว้ ที่มีคุณค่ามากกว่า นั่นคือการที่ข้าพระองค์ จะได้รู้น้ำพระทัยของพระเจ้า ว่าอะไร คือสิ่งที่พระเจ้าชอบพระทัย ขอพระองค์สำแดงกับข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ขออย่าปิดซ่อน น้ำพระทัยของพระองค์ ต่อผู้รับใช้ของพระองค์เลยพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ปรารถนา การทรงสถิต ข้าพระองค์ปรารถนา ความยินดี ความชื่นชมยินดีจากสวรรค์ สันติสุขจากพระเจ้า ข้าพระองค์ปรารถนาทำให้พระเจ้าพอพระทัย เป้าหมายของมนุษย์ เมื่อเทียบกับเป้าหมายของพระเจ้า ก็เล็ก เหมือนสมองของมด ไม่ได้มีคุณงามความดีอะไร เมื่อเทียบกับคุณงามความดี ของพระเจ้า ขอพระองค์สำแดงแก่ผู้รับใช้ของพระองค์เถิดพระเจ้าค่ะ เหมือนที่พระองค์เคยสำแดงกับผู้รับใช้ของพระองค์คือโมเสส พระองค์ได้ทรงสำแดง คุณงามความดีของพระองค์กับ ผู้รับใช้ของพระองค์ ที่ยอมสละ เกียรติยศ ความสุขสบาย ที่ได้อยู่ในราชวัง อำนาจ และน้อมใจของเขา ที่จะเชื่อฟัง และยอม ที่จะรับภาระที่ใหญ่หลวงที่สุด คือการดูแล ชนชาติของเขา ตามการทรงเรียก ชนชาติที่มักกบฏ ชนชาติที่ดื้อรั้น ชนชาติที่บ่น ชนชาติที่ ไม่ได้ทำให้พระเจ้าพอพระทัยเลย แต่เพราะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ที่จะสำแดง คุณความดีของพระองค์ ต่อชนชาตินี้ อย่างไม่เปลี่ยนแปลง ข้าพระองค์หวนระลึกถึงผู้รับใช้ของพระองค์คือโมเสส ข้าพระองค์อยากมีหัวใจแบบนี้ ข้าพระองค์พินิจพิเคราะห์ ถึงผู้รับใช้ของพระองค์ ที่พระองค์ทรงยกชู ว่าเขามีหัวใจแบบไหน โมเสส ดาเนียล กษัตริย์ดาวิด เอลียา ท่านยอห์น อาจารย์เปาโล อาจารย์เปโตร อับราฮัม ขอพระวิญญาณ สำแดงกับข้าพระองค์เถิดพระเจ้าค่ะ ว่าข้าพระองค์ จะต้องมีหัวใจแบบไหน ที่ทำให้พระเจ้าทรงชอบพระทัย ข้าพระองค์ต้องกลับใจในเรื่องอะไร ขอพระวิญญาณของพระเจ้าสำแดงกับข้าพระองค์เถิดพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์อยากเป็นคนที่ รู้ใจพระองค์ ข้าพระองค์อยากเป็นคนที่ พระองค์เรียกว่าสหาย สนิท และพระองค์ บอกบางสิ่งกับข้าพระองค์ ข้าพระองค์อยากรู้ ไม่ใช่เพราะว่าข้าพระองค์อยากรู้ แต่ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์มีพระราชกิจมากมาย ข้าพระองค์อยากมีส่วน แม้เป็น งานที่เล็กน้อยที่สุด ที่ไม่มีใครอยากจะทำ ข้าพระองค์ก็ปรารถนาจะมีส่วน และทำสิ่งนั้น เป็นจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆ เป็นฟันเฟืองเล็กๆ ที่ทำให้งานของพระเจ้านั้น เสร็จสมบูรณ์ ข้าพระองค์ปรารถนา ถูกเตรียมชีวิต เป็นคนงานที่ใช้การได้ ข้าพระองค์วางใจ ในทุกๆสิ่ง ที่อาจจะดูเหมือนเป็นภาระของข้าพระองค์ ในชีวิตของข้าพระองค์เอง ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ข้าพระองค์วางใจในพระองค์พระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ไม่ทุกข์ร้อน และไม่กังวลกระวายใจในสิ่งเหล่านั้น เพราะข้าพระองค์รู้ว่า พระเจ้าของข้าพระองค์นั้นสัตย์ซื่อ ทรงดีเลิศดียอดเยี่ยม ข้าพระองค์พบความสัตย์ซื่อของพระองค์ตลอดชีวิตของข้าพระองค์ ตั้งแต่วันแรกที่ข้าพระองค์เชื่อ จนถึงวันนี้ และความสัตย์ซื่อความดีของพระองค์จะติดตามข้าพระองค์ไป ตลอดชีวิต ข้าพระองค์ไม่กลัว ความทุกข์ยากลำบาก ข้าพระองค์ไม่กลัวการตัดสินใจ ที่จะต้องทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำให้แผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จ พระเจ้าจะทรงสนับสนุนข้าพระองค์ และจะทรงช่วย ให้สิ่งที่พระองค์ทรงเรียกข้าพระองค์นั้น สำเร็จ ไม่ใช่ด้วยกำลังของข้าพระองค์เอง แต่โดยความช่วยเหลือ ที่มาจากพระเจ้า เช้าวันนี้ ข้าพระองค์ขอรับกำลัง ขอรับพระคุณ ขอโปรดสำแดงกับข้าพระองค์ ข้าพระองค์ขอรับกำลัง ขอพระองค์ประทานพระวิญญาณของพระองค์ให้กับข้าพระองค์ ให้การทรงสถิตอย่างหนาแน่น อยู่ในข้าพระองค์ กำลังเรี่ยวแรงอย่างอัศจรรย์ ความเชื่อที่เกินธรรมชาติ ความรัก และการบังคับตน ให้ข้าพระองค์สามารถ ที่จะบังคับใจของตนเอง เพื่อข้าพระองค์จะไม่กระทำบาป ต่อพระเจ้าองค์สูงสุด ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์อวยพรพี่น้องชายหญิงของข้าพระองค์ ขอความยินดี ในพระสัญญา ของพระเจ้า ถูกเทล้นเข้ามาในหัวใจของเขาในเช้าวันนี้ ก็เขาจะดำเนินชีวิต ด้วยการที่เขารู้ ว่าพระเจ้า ทรงพระชนอยู่ ทรงสัตย์ซื่อ ทรงยิ่งใหญ่ ขอพระเกียรติทั้งสิ้น เป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว สรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้า ในพระนามพระเยซู เอเมน